Five. Whoa, whoa, easy. You got it.
เราจะต้องประเมินความเสี่ยงว่า scene นี้ปลอดภัยสำหรับตัวเราที่เข้าไปช่วยหรือเปล่านะครับในทางกลับกันครับ เราต้องประเมินด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำมันปลอดภัยสำหรับคนไข้หรือผู้ประสบภัยหรือเปล่า สวัสดีครับ ผม Bosco Co-Gadgets นะครับผม วันนี้เรามา Emergency Scene อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ Emergency Scenes วันนี้นะครับ จะเป็นเรื่อง San Andreas ครับผม
There she is.
Looks pretty tight.
Take her up.
เราเห็นการ analyze scene กันแบบเร็วมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นว่าคนด้านซ้ายนะบอกว่ามัน pretty tight ใช่ไหมครับในการที่จะเข้าไป maneuver อะไรก็แล้วแต่ครับ คนข้างขวาบอกว่าอาจจะต้องเข้าไปจากด้านบนนะครับนี่คือเกิดขึ้นกันบ่อยมากๆ แล้วก็เร็วมากๆ ถ้าเกิดเป็น trained professional นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเข้าไปมองเห็นนะครับ analyze ความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้ ที่เราจะเข้าไปช่วยแล้ววิธีไหนที่เราควรจะเข้าไปได้เร็วที่สุดนะครับ
What's the girl's name?
Natalie.
Natalie, this is Chief Pilot Raymond Gaines of the Los Angeles Fire Department. I'm piloting the chopper above you. You holding up all right?
หนึ่งใน detail ที่ซีนนี้ทำได้ดีนะครับคือเรื่องของการถามชื่อและใช้ชื่อของคนไข้ครับเป็นเทคนิคหนึ่งที่ first responder ส่วนใหญ่ใช้นะครับการที่เราใช้ชื่อของคนไข้หรือผู้ประสบภัยเลยครับมันทำให้การตอบสนองของเขาดีขึ้นค่อนข้างมากนะครับเราพูดง่ายๆว่าสมมติว่าหลาย ๆ ครั้งมันเป็นคำกลางนะครับถ้ามันเป็นคำกลางเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราคุยกับเขาหรือว่าการความรู้สึกใกล้ชิดกับคำนั้นมันอาจจะไม่มากเท่านะครับการที่เราใช้ชื่อของเขาเลยแล้วเขารู้สึกว่าเรา communicate กับเขาโดยตรงนะครับทำให้การสื่อสารของเราหรืออะไรการออกคำสั่งนะครับหรือแม้กระทั่งการพูดการ coaching อะไรก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าเอ้ยมัน direct ถึงเขานะครับทำให้หลาย ๆ ครั้งนะมันช่วยให้การตอบสนองของ patient ดีขึ้นนะครับผม
Ray, I don't see a way in.
We're gonna tip the hat.
Five. Whoa, whoa, easy. You got it.
ครับซีนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านักบินฝั่งซ้ายเนี่ยได้พูดว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นทางเข้าเลยเขาไม่รู้ว่าจะเข้าไปช่วยยังไงดีนะครับซึ่งเราในฐานะนักกู้ภัยเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปช่วยยังไงอย่างปลอดภัยครับมันเป็นโดยปริยายครับว่าเราก็ไม่รู้เช่นกันว่าเราช่วยเขาเสร็จเนี่ยเราจะออกมายังไงอย่างปลอดภัยเช่นกันนะทำให้ซีนเนี่ยเป็นซีนที่มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับผม เป็นคำตอบให้เราไม่ควรที่จะเข้าไปช่วยณเวลานั้นณตอนนั้นนะครับจนกว่าความเสี่ยงพวกนั้นจะลดลงนะครับหรือว่าจะมีวิธีอื่นที่ทำให้คุณสามารถเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าคุณจะเข้าไปยังไงหรือออกมายังไงได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ อย่างที่2ครับในฉากนี้ที่พระเอกเลือกที่จะทำคือ Tip the Hat Maneuver ตามในหนังก็คือเอาเครื่องบินนะครับผมลงไปใต้หน้าผานะครับ ซึ่งทางด้านหนังเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นนะครับผมแต่ ในทางด้านของการกู้ภัยจริงๆเราเป็นอะไรที่เราไม่ทำโดยสิ้นเชิงไม่ทำไม่ควรทำไม่น่าทำไม่มีเหตุผลดีๆอะไรที่เราควรทำสิ่งเนี้ยครับ เหตุผลแรกเลยที่ไม่ควรทำคืออะไรคุณเอาชีวิต6คนไปเสี่ยงกับอะไรก็ไม่รู้ครับ7คนด้วยซ้ำถ้าเกิดเขาพลาดนะครับมีความเป็นไปได้ที่ ผู้ประสบภัยจะเสียชีวิตไปด้วยนะชีวิต7คนไปเสี่ยงกับ maneuver อะไรก็ไม่รู้ที่เขาเลือกที่จะทำครับเป็นอะไรที่ไม่ควรทำมากๆครับมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีครับอย่างที่2คือถ้าเขาลงไปแล้วเขาจะออกมายังไงถ้าเขาเป็นวิธีเดียวที่เขาต้องทำวิธีนั้นเพื่อเข้าไปมันก็เป็นเหตุผลโดยปริยายว่ามันก็เป็นวิธีเดียวเช่นกันที่คุณจะต้องทำเพื่อออกมา พูดง่ายๆมันไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีที่เราจะต้องเลือกทำสิ่งเสี่ยงที่จะเข้าไปครับเพราะว่าถ้าคุณต้องเสี่ยงที่จะเข้าไปครับมันก็แปลว่า ความเสี่ยงนั้นกลายเป็น2เท่าเพราะว่าคุณก็ต้องเสี่ยงที่จะต้องออกมาเหมือนกันนะครับผม maneuver ท่าทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณเข้าไปไม่ได้อย่างปลอดภัย มันแปลว่าซีนนั้นไม่ควรจะเข้าไปตั้งแต่แรกนะครับ
Joby, forget the basket. We gotta do a double tie-in on this one. That car goes, so does she.
ครับในฉากนี้ครับเราจะเห็นได้ว่า rescuer พยายามจะเอาตะกร้าออกมานะครับผมบาสเกตออกมาเพื่อไปช่วยคนไข้นะครับแต่พระเอกบอกว่าใช้ double tying พอนะครับผมบาสเกตจริงๆเราจะเอามาใส่คนไข้นะครับเพื่อให้คนไข้นอนถ้าเป็นลักษณะคนไข้ที่ไม่ได้สติเนี่ยเขาก็อาจจะนอนลงไปเราจะทำการล็อกนะครับผม strap เขา in นะครับผมแล้วก็ ใช้เชือกดึงเขาขึ้นมาตัวบาสเกตจะเป็นเหล็กนะครับผมเราก็จะค่อนข้าง protect คนไข้ได้พอสมควรนะครับ แต่ใน scene เนี่ย คนไข้หนึ่งคือมีสตินะครับสามารถช่วยตัวเองได้เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เทคนิคของ double tying ได้ double tying อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับก็คือจริงๆมันมีหลายชื่อมากๆเลยแต่ว่ามันเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราใช้เชือกหนึ่งเส้นเนี่ยผูกเงื่อนนะครับจนมันกลายเป็น2ห่วงนะครับผมห่วงอันหนึ่งเนี่ยจะไปอยู่ที่ rescuer หรือว่าคนที่เข้าไปช่วยและห่วงอีกอันจะไปอยู่ที่ patient หรือว่าผู้ประสบภัยนะครับซึ่งก็จะใช้การดึงเชือกขึ้นมานะครับแล้วก็นำตัวคนขึ้นมานั่นเองอันนี้คือ double tying นั่นเองนะครับผม
Doors open. Hooking up.
ในซีนนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่า H-man นะครับได้คลิป carabiner เข้าไปแล้วก็มีเชือกอยู่นะครับซึ่งเชือกเนี่ยจะไว้สำหรับการโรยตัวของ rescuer ที่ลงไปนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ carabiner จริงๆบอกเลยเลยว่า carabiner ตัวนี้มีหลายรูปแบบแล้วก็มีหลาย rating มากๆนะครับผมหน้าตาเหมือนกันอาจจะไม่ได้มี rating ที่เท่ากันแล้วก็ใช้ในรูปแบบเดียวกันนะครับสำหรับซีนนี้นะครับผมสิ่งที่เขาควรจะใช้คือ G rating carabiner หรือพูดง่ายๆว่าเป็น carabiner ที่ต้องใช้แรงกว่า4ตันนะครับผม4ตันที่จะทำให้ carabiner ตัวนี้หักหรือพังหรืออาจจะเสียหายได้ครับอยู่ที่แรงประมาณ4ตันนะครับผม อีกหนึ่งอย่างที่เขาใช้คือเรื่องของเชือกครับ เชือกในซีนนี้ที่เขาใช้คือเชือกไนลอนนะครับผม แล้วก็ความหนาอยู่ที่ประมาณ 11 มิลนะครับผม ซึ่งเชือกตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 3 ตันเลยครับ เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของเกียร์ในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้เนี่ย คน 1 คน คน 2 คนอย่างมากก็ 200 กิโลนะครับผม แต่ว่าเกียร์ที่เรามาใช้เนี่ยต้องเป็นหลักตันนะครับผม เพื่อมั่นใจว่าเมื่อเราเข้าไปช่วยจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเราเอาชีวิตเราไปอยู่บนสิ่งสิ่งนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะปลอดภัยจริงๆ
We got 5 minutes max.
What happens in 5 minutes?
Just engine failure. Good thing I only need three.
ฉากนี้จริงๆไม่น่ารักครับ ตรงที่ว่าเรื่องแรกคือถ้าเราในฐานะนักกู้ภัยครับเข้าไปในสถานการณ์กู้ภัย ด้วยทัศนคติว่าผมจะทำทุกอย่างผมเก่งอะไรเงี้ยคุณได้สร้างความเสี่ยงได้แล้วด้วยความคิดนั้น ว่าผมทำได้ผมเก่งนะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นโปรโตคอลของที่ผมอยู่นะครับแล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอาจจะโดนปลดอาจจะโดนมี big talk เลยครับว่า ทัศนคติแบบนี้เราไม่โอเคกับสิ่งที่คุณทำนะครับบางทีอาจจะแบบโดน suspend หรืออะไรก็แล้วแต่เลยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ critical มากๆที่มีทัศนคติที่ถูกต้องแล้วก็การที่เราเข้าไปใน field แบบผมเก่งหรือผมทำได้เนี่ยมันเราจะมีความคิดหนึ่งที่เรา จะลืมคิดไปว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ปลอดภัยอันนี้มันไม่ควรทำเราจะรู้สึกว่าเราทำได้หมดนะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ไม่น่ารักนะครับผมที่ไม่ควรทำอย่างที่สองนะครับในเรื่องของเกียร์ครับผมเรื่องของเกียร์ที่เขาใช้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขา attach ตัวเขากับตัวเชือกนะครับ ไนลอนเชือกตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ใช้ descender นะครับหรือ pretzel rig ตัวเนี้ยเพื่อจะโรยตัวลงไปนะครับผมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ attachment ตรงเนี้ยจะเป็นตัว hoister นะครับหรือตัว hoist นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวเหล็กที่เขาคลิปอยู่ข้างๆเนี่ยครับผมจริงๆจะต้องเป็นตัวที่เขามา attach กับตัวท้องเขานะครับผมเพราะว่า hoister เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่ติดอยู่กับตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับเราสามารถควบคุมได้ตัวนี้จะสามารถทำให้คุณโรยตัวลงไปก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถดึงคุณกลับขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์เนี่ยครับที่เขาจะต้องกลับขึ้นมาบนเครื่องบินนะครับอาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่าที่เขาใช้ hoister แทนนะครับผม
Natalie, we are going now! I got you. Got it!
อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงในซีนนี้คือเรื่องของการใช้เชือกใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะครับผมซึ่งในฉากเนี่ยrescuer คนแรกใช้ pretzel rig pretzel rig จะมีฟีเจอร์หนึ่งเรียกว่า auto braking นะครับผมหรือพูดง่ายๆว่าถ้าเราปล่อยมือเราไม่ได้จับเขาเนี่ยเขาจะทำการล็อกเชือกเบรกเชือกไว้เราอยู่ตรงไหนเราก็จะอยู่ตรงนั้นของเชือกนะแต่สิ่งที่พระเอกใช้เนี่ยคือ rescue egg ครับ rescue egg เป็นลักษณะของ ของเชือกที่วิ่งผ่านเหล็กเฉยๆครับ แล้วก็เราจะโรยตัวเร็วโรยตัวช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับ friction หรือพูดถึงกับแรงเสียดทานของเชือกกับตัวเหล็กชิ้นนั้นนะครับผม ซึ่งถ้าพระเอกปล่อยมือเนี่ยแรงเสียดทานจะน้อยลงทำให้พระเอกตกเร็วขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่พระเอกจะสามารถหยุดอยู่กับที่ได้ คือการพันเชือกในรูปแบบที่เราเรียกว่า lock off นะครับผม ซึ่งการ lock off บนเชือกเนี่ยพระเอกไม่ได้ทำการที่เขาไม่ได้ lock off เนี่ยเมื่อผู้หญิงโดดขึ้นมาบนตัวพระเอกเนี่ยน้ำหนักที่ต้องอยู่บน system มันเยอะขึ้นถูกไหมครับจาก The Rock อาจจะ 100 กว่ากิโลนะผู้หญิงขึ้นมาอีก 50-60 กิโล แรงเสียดทานที่เคยเพียงพออาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปครับทำให้เขาอาจจะตกลงไปได้ อันนี้เป็นหนึ่ง mistake ที่พระเอกลืมที่จะทำนะครับ อย่างที่ 2 คือพระเอกใช้ third hand ครับ third hand คือเรื่องของ Prusik นะครับ Prusik เป็นเทคนิคการผูกเชือกแบบหนึ่งที่ถ้ามีการดึงนะครับเขาจะช่วยจับเชือกไว้นะครับ เราจะใช้เทคนิคนี้เป็นเหมือนมือที่ 3 ในการที่มาช่วยให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม ซึ่งถ้าพระเอกปล่อยมือเนี่ย Prusik อาจจะเพียงพอในการที่จับแทนมือของพระเอกนะครับผม แต่ Prusik ที่พระเอกใช้เนี่ยเป็น 6 มิลครับ ซึ่ง 6 มิลเนี่ยเมื่อมาอยู่ใน system ที่ผู้หญิงโดดขึ้นมาด้วยเป็น system ที่มี 2 คนเนี่ยในทาง standard ในทาง technical แล้วเนี่ยไม่ปลอดภัยเพียงพอสำหรับคน 2 คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพระเอกทำการ lock off ปล่อยมือ แล้วมีมือที่ 3 จับอยู่เนี่ยโอเคครับแต่พระเอกไม่ได้พันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งซีนที่ค่อนข้างอันตราย แล้วก็อาจจะทำให้เกิด risk ต่อไปได้นะครับ
Toby, I'm coming down. Harrison, you're flying. Marcus, rig me a rope. Handing over. Taking over.
ฉากนี้จริงๆเป็นฉากที่ดีมากๆนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการสื่อสารที่ effective ที่สุดนะครับผมเราสังเกตได้ว่าพระเอกตอนแรกเป็นเหมือนผู้นำของซีนเลยนะครับว่าเรื่องการตัดสินใจเรื่องการสื่อสารนะครับเรื่องการขับเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่พระเอกแทบจะเป็นผู้นำทั้งหมดนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับพระเอกกำลังจะไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ตำแหน่งใหม่แล้วก็หน้าที่ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจำเป็นครับที่เขาจะต้องบอกทีมของเขาว่าเขากำลังจะไปทำอะไรนะครับผมและก็บอกทีมของเขาว่าแล้วใครต้องมารับหน้าที่เขานะครับผมเพราะเขาที่กำลังจะไปทำหน้าที่ใหม่ คงไม่สามารถทำหน้าที่เดิมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เขาเลยต้องหาใครสักคนในทีมนะครับให้มาทำหน้าที่แทน ซึ่งทุกคนก็จะไม่มีใครรู้ว่าเขาควรมาทำหรือใครควรจะมาทำพระเอกต้องเป็นคน assign งานนะครับผมสิ่งที่พระเอกทำได้ดีที่สุดคือเขาคุยกับทุกคนเลยครับว่าโอเค rescuer ที่ติดอยู่ข้างล่างนะ ผมกำลังจะลงมาหาคุณ ผมกำลังจะลงไปช่วยคุณนะ เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมลงไปหาคุณนะครับ rescuer ที่อยู่ด้านหลังนะครับบอกว่าให้เตรียม system ให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาจะไปด้านหลังเพื่อ clip on system แล้วเขาจะได้ลงไปได้เลย เขายังคงบอกกับคนขับข้างๆเขาว่าเขาจะไม่ใช่คนขับอีกต่อไปแล้วนะ คุณจะเป็นคนขับ คุณจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่อง maneuver เครื่องบินทั้งหมดนะครับ นี่คือการ transfer position transfer care ได้ดีมากๆนะครับ communicate กับทุกคนนะครับบอกทุกคนว่าต้องทำอะไร บอกทุกคนว่าหน้าที่ต่อไปเขาคืออะไร แล้วบอกว่าแล้วเขากำลังจะไปทำอะไรพระเอกทำได้ดีมากๆ ในการ transfer position ในการ communicate กับทุกคนว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Emergency Scenes หนังเรื่อง San Andreas นะครับผม ก็โดยรวมนะครับผมว่าเป็นหนังที่ค่อนข้าง entertainment ดีครับผมแล้วก็สนุกนะครับผมมีหลายฉากที่ทำให้เราตื่นเต้นดีนะครับแต่ว่าทางด้านเทคนิคแล้วก็อาจจะมีหลายๆจุดที่เราอาจจะควรทำนะครับมีหลายๆจุดที่เราอาจจะไม่ควรทำแล้วก็ไม่ได้ทำกันจริงๆด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมว่าเป็นหนังที่ดีครับที่ทำให้เราได้เห็นนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้จากเขานะครับว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้และได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมส่วนถ้าเกิดใครมีไอเดียนะครับอยากให้ผมมารีวิวนะครับ emergency scene ของหนังเรื่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ